สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี่จะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานนะครับผมใน EP ที่59หรือตอนที่59นะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนนั้นก็จะเป็นการที่ถังซานนั้นประลองวิญญาณยุทธกับไอ้ ปู่หน้าลิงอ่ะ ไม่ใช่เรียกว่าประลองวิญญาณที่เขาเรียกว่าอะไรทดสอบพลังกันอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเหมือนจะมี challenge กันเงี้ยถ้ามึงต้านพลังกูได้ จนแบบธูปหมดอ่ะถือว่ามึงชนะเลยอะไรเงี้ยเนาะซึ่งตอนที่แล้วแบบเหมือนถังซานจะต้านไม่ค่อยอยู่แล้วเลยต้องพยายามเหมือนจะใช้ไอ้ค้อนอ่ะเนาะ นั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่ายังไงธูปก็เหลือประมาณ 10% อะไรเงี้ยเนาะซึ่งอาซือขาวเขาพยายามช่วยเป่าให้มันดับเร็วๆเงี้ย โอเคซึ่ง ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับมาเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่59
ฮะเฮ้ย
จะแพ้แล้ว จะแพ้แล้วจริงๆเหรอเนี่ย อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่
อ๋ออันนี้ใช่พ่อบอกว่าอย่างนี้ไว้ได้ว่า เราจะทำยังไงให้ต้านได้อ่ะอุ้ยโอ้โหแม่งสายฟ้ารอบๆโคตรเท่อะ
ยอมแพ้แล้วหรือยัง
ไม่
อุ้ยถังซานจะใช้เหรอ โอ้ โหแม่งออร่าพ่อมาเลย
นี่มัน
โอ้โห อุ้ย หอแก้วเจ็ดสมบัติเหรอ อุ้ย
ฮะ โอ้
หลงหลง
โอ้ปู่เขานี่หว่า เฮียเด้อ ปู่กับพ่อเขามา
หอแก้วเจ็ดสมบัติสมบัติที่6เพิ่มพลัง
โอ้ถังซานโอ้โอเค
ข้าก็นึกว่าใคร ท่านอัครพรหมยุทธ์กูกับท่านเจ้าสำนักนิ่งนี่เองเป็นเกียรติที่ได้พบกับท่านเท่ากอริลลา
ครับผม
ถือว่าไว้หน้าข้า
<laughs>
เดิมพันครั้งนี้ถือเป็นโมฆะเถอะ
อ่า
ได้ ข้าเห็นแก่หน้าท่านกูโถเดิมพันครั้งนี้ถือเป็นโมฆะ
อี
ดี ขอบใจที่ไว้หน้าข้า
เกือบแล้ว
เท่ากอริลลา นี่มันไม่เหมือนนิสัยของเจ้าเลยนะ กูโถ
<laughs> จริง
เจ้าดูให้ดีสิว่าในมือของเขาถืออะไรอยู่
อุ้ยเห็นกันหมดเลยเหรอวะถือค้อนอยู่อ่ะ
นั่นมันเฮ่าเทียน รู้แล้วก็ดี ข้าเกือบพลั้งมือทำร้ายพวกเดียวกันเกรงว่าพวกเจ้า
อ๋อ
คงได้อับอายกับสิ่งที่ตัวเองก่อ <laughs>
ทุกคนเห็นแล้วคือรู้หมดเลยเนาะคนที่แบบไม่เก่งๆกันอะ
เป็นพลังที่นุ่มนวลเหลือเกิน ร่างกายส่วนที่เสียหายฟื้นฟูขึ้นต่อเนื่อง
โอ
ไม่เพียงเท่านี้
้
พลังวิญญาณที่โดนโจมตีและผลของพลังที่แสนนุ่มนวลนี้ ทำให้เส้นลมปราณหยางเหวยทั้ง8ถูกเชื่อมแล้วเช่นกัน
โอ้ยบ๊อบหอแก้วเจ็ดสมบัติแม่งโคตรดีอะ
พี่เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ท่านเองเหรอ
เอาลุง
<laughs> เรามีวาสนาต่อกัน
ท่านพ่อ รู้จักกันเหรอคะ
สวัสดีครับท่านเจ้าสำนักนิ่ง
ครับผม
เรียกว่าท่านอาก็พอ
โห
เจ้าชื่อถังซานเหรอพ่อของเจ้าชื่อถังเฮาใช่หรือไม่
ท่านรู้ได้ยังไง
อ่าโอ้
ข้าน้อยไททาน
อุ้ย
ฮะ
ขอคารวะนายน้อย
โอ้ โอ้นายน้อยเรียกว่านายน้อยด้วย
นายน้อยเหรอท่านอาวุโสท่านทำอะไรรีบลุกขึ้นเถอะ
มีจุดเชื่อมโยงกับตระกูลถังซานเนาะ
แขกผู้มีเกียรติ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเยือนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ข้าน้อยรองผอ.นามเจ้าอูจีขอเชิญทุกท่านไปข้างในดีกว่า
เออเออเนาะ
ที่แท้ก็เจ้านี่เอง ข้าตามหาเจ้าตั้งนาน
ที่ว่า
เรื่องในตอนนั้นไว้ค่อยคุยกัน
เออเออ
รีบหาที่เงียบๆให้พวกเราซะข้าจะพูดคุยกับนายน้อย
โอ้เรียกว่านายน้อยเลยเนาะ
ท่านพูดมีเหตุผลเชิญทุกท่านด้านใน ใครให้พวกเจ้ามาสุมหัวกันที่นี่ยังไม่รีบกลับมาเรียนอีก
อาจารย์เจ้าอูจิแม่ง ตัวเล็กแหละ
เสี่ยวซานเจ้ากลับไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วค่อยมาที่ห้องประชุมชั้น 4
ถังซานมันมีชุดอื่นด้วยเหรอวะเห็นแต่ใส่แต่ชุดเนี้ย แซวเล่นๆแซวเล่น
แผลขนาดนี้หายดีอย่างรวดเร็วเลยฮะ สมเป็นหอแก้วเจ็ดสมบัติวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือที่แข็งแกร่งที่สุด
ๆโอ้ เข้าใจ
พลังของไททานแข็งแกร่งจริงๆอย่างน้อยก็น่าจะอยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์
แต่เรียกว่านายน้อยแล้วนะ น่าจะเป็นแบบตระกูลอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไง
เขารู้จักกับท่านพ่อด้วยอีกอย่าง
ภักดีกับถังซานอะไรอย่างงี้ป่ะ
ข้าน้อยไททานขอคารวะนายน้อย
ข้อสงสัยทุกอย่างล้วนมีคำตอบ
อ่าไปถาม อันนี้ถังซานคงงงแล้วเฮียพ่อกูเป็นใครวะเนี่ยทำไมแม่งมีแต่คนคำนับ ชุดตัวเดิมจริงด้วย
ข้าจัดห้องไว้2 ห้องสำหรับหอแก้วเจ็ดสมบัติและตระกูลจอมพลัง
อ๋อ
ตัดสินใจเอาเองว่าจะพบใครก่อน จำไว้ว่า
โอ้โห
ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรกับเจ้า เจ้าต้องใจเย็น
ขอบคุณครับอาจารย์เจ้า
โอเค
วางใจเถอะ
เป็นคำแนะนำที่ดี
ข้ารู้ว่าควรทำยังไง
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็น ลุงดูร้อนอ่ะ โอ้เลือกมาห้องนี้ก่อนนะ
ข้าทำให้นายน้อยได้รับบาดเจ็บ
โอ้เป็นคารวะสามคนหมดเลย
โปรดลงโทษข้าด้วยเถอะ
ท่านผู้อาวุโสท่านลุกขึ้นก่อน ข้าไม่ใช่นายน้อยอย่างที่ท่านพูดถึงหรอก ข้าเป็นเพียงสามัญชน
บิดาของท่านคือถังเฮา เป็นนายน้อยของข้าเอง
โอ
นายน้อย้มีค้อนเฮาเทียนอยู่ในมือ ข้าน้อยจะจำผิดได้ยังไง
ท่านพูดอะไร
อ๋อค้อนนี่มันเอกลักษณ์สุดๆเลยเนาะ
เฮาเทียนเหรอ
ข้าน้อยดูไม่ผิดหรอก สิ่งที่อยู่ในมือซ้ายของนายน้อยเมื่อกี้มีเพียงผู้สืบทอดสายเลือดของสำนักเฮาเทียนเท่านั้นถึงจะมีมันได้
อ๋อ
ค้อนเฮาเทียน
นี่คือ ค้อนเฮาเทียนงั้นเหรอ
ขนลุกขนลุกเลย
มา ปล่อยวิญญาณยศอีกอย่างออกมาให้ข้าดูหน่อย
แต่ถ้าคนเห็นก็แบบพยายามเก็บเป็นความลับกันหมดอย่างเงี้ยเนาะ
ถังซาน สกุลถัง ต่อไปอย่าเปิดเผยออกมาต่อหน้าคนอื่นง่ายๆ
อ่าใช่
แต่ท่านอาจารย์รู้มาตั้งแต่แรก แต่ทำไมเขาต้องปิดบังข้าล่ะ
เออ
ผู้อาวุโส ท่านบอกข้าได้หรือไม่ ท่านพ่อของข้าเป็นใครกันแน่
อืม
นายท่านไม่ได้บอกอะไรกับนายน้อยเลยสักนิดงั้นเหรอ
ไม่เลย ทุกคนรู้ยกเว้นถังซาน <laughs> จะเล่าไหม
นายน้อย ช่วยเล่าเรื่องของท่านกับนายท่านในช่วงไม่กี่ปีมานี้ให้ข้าน้อยฟังก่อน ถ้าหากนายท่านไม่เคยพูด
อ๋อ
ข้าน้อยก็ไม่กล้าเอ่ยปากมากความ
เออจริงจริงเพราะว่ามันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างเงี้ย
ข้ากับท่านพ่อใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านเซิ่งหุนเขาเป็นช่างตีเหล็กคนเดียวในหมู่บ้าน ทุกวันนอกจากทำงานแล้วก็มีงานอดิเรกเพียงอย่างเดียวคือดื่มสุรา
ดื่มเหล้า
ช่างตีเหล็กกันเหรอ นายท่าน
อ๋อดูช็อกเนาะ
ทำไมท่านถึงได้ตกต่ำถึงขนาดนี้ ตอนนั้นท่านยังเป็น
เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย คือ จดหมายหรืออะไร
ผู้อาวุโส นี่ใช่ลายมือที่ท่านรู้จักหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อนี่มันจดหมายถังซานของพ่อถังซานที่เขียนไว้ก่อนที่จะออกเดินทางปะให้เดานะถ้าจำไม่ผิด
พ่อข้าทิ้งจดหมายเอาไว้เขาจากไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก
อืม
เซียวซาน เมื่อเจ้าได้เห็นจดหมายฉบับนี้ข้าคงไปไกลแล้ว
ใช่ใช่ใช่จำได้
ไม่ต้องตามหาข้าพ่อเป็นคนไร้ประโยชน์คนหนึ่ง เจ้าค่อยๆเติบโตพ่อจำเป็นต้องไปเอาบางอย่างที่ควรเป็นของพ่อคืนมา
ใช่ ใช่ลายมือของนายท่านจริงๆด้วย
โอ้ คงจะเคารพมากถึงขั้นจำลายมือหัวหน้าตัวเองได้เนาะ
ต้องมีสักวัน เราสองคนพ่อลูกจะต้องได้เจอกันอีก ลูกเหยี่ยวต้องหัดกางปีกด้วยตัวเองถึงจะบินได้สูงมากขึ้น
อ๋อ
ทางของเจ้าเจ้าเลือกเอง
ก็ถูกถ้าเกิดถังซานยังอยู่กับพ่อถังซานอาจจะไม่ถึงระดับนี้ก็ได้เนาะ
วันหนึ่งหากรู้สึกว่าการเป็นวิญญาจารย์มันไม่ดีแล้วก็ให้กลับมาที่หมู่บ้านเซิ่งถงเป็นช่างตีเหล็กเหมือนพ่อก็ได้ ไม่ต้องระลึกถึงถังห้า
อืม โอ้ ไม่ต้องปอบเลย
นายท่านนะนายท่าน ทำไมท่านถึงบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ได้ยังไง
อืม
ในใจของข้าน้อย ท่านเป็นลูกผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ค้ำฟ้า
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อข้าเกิดในสำนักข้าวเทียนจริงๆเหรอ แล้วทำไมถึงได้ใช้ชีวิตกับข้าในหมู่บ้านเซิ่งหุน
อ่า
ระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้น โปรดบอกข้าที
เหตุการณ์น่าจะเหมือนใน flashback ที่เราเคยเห็นมาก่อนปะ
นายน้อย เรื่องของนายท่านตอนนั้นข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัด ท่านแค่รู้เอาไว้ว่า นายท่านเป็นลูกผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ค้ำฟ้า
โอ
เป็นผู้ที่ยังดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้
้ โอ้
มันก็เพียงพอแล้ว
แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้
ตระกูลจอมพลังของข้าเป็นหนึ่งในสี่สำนักใหญ่ภายใต้การปกครองของสำนักเฮาเทียนเป็นเพราะนายท่านถึงได้ลาออก
อ๋อ
มาก่อตั้งเองที่เมืองเทียนโตวันนี้นายน้อยปรากฏตัวขึ้นตระกูลจอมพลังของข้ายินดีกลับมารับใช้ข้าน้อยมีวิญญาจารย์ทั้งหมด217คนล้วนยินดีสละชีพเพื่อนายน้อยได้
โอ้ขนลุกขนลุก โอ้โห
ยินดีสละชีพเพื่อนายน้อย
ยินดีสละชีพเพื่อนายน้อย
โอ้แม่งจริงจังมากอ่ะ
ผู้อาวุโสท่านคือปู่ของไท่หลง เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน อายุก็น้อยกว่าเขา หากท่านไม่ถือสาแล้วก็ข้าขอเรียกท่านว่าท่านปู่ไท่
แต่ว่า
อ้าว มันเป็นเกียรติของปู่แกนะผมว่านะ
ท่านปู่ไท่อย่าปฏิเสธเลยครับ ข้าต้องไปพบเจ้าสำนักนิ่งแล้วลากันตรงนี้เลยแล้วกัน
อื
สำหรับเรื่องตัวตนของข้าขอให้ท่านเก็บเป็นความลับด้วย
ม
นายน้อย ท่านต้องระวังนิ่งเฟิงจื้อให้ดี
อ่า
ตอนนั้นนายท่านเคยบอกไว้ว่า
ฮะนิ่งฟูจื้อ
นิ่งเฟิงจื้อเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ท่านปู่ไท่วางใจเถอะข้ารู้อะไรควรไม่ควร
อ่า เป็นประเด็นที่เราควรระวังไว้เหมือนกันเนาะ โอ้แม่งนึกภาพดิแม่งเรื่องเกิดมาจากผู้หญิงคนเดียว <laughs> ลามปามมาถึงตรงนี้ ใช่ไหม เรื่องเกิดจากที่ไอ้นั่นอยากมันชอบเสี่ยวอูเฉยๆอะ นั่นแน่นั่นแน่ดึงหน้ากันใหญ่เลยเออ <laughs> หมายถึงไอ้ลุงชุดดำนะ
สวัสดีครับท่านอานิ่ง ขออภัยที่ให้รอนาน
ไม่เป็นไร นั่งสิ เสี่ยวซาน ข้าเรียกเจ้าอย่างนี้ได้ไหม
ท่านเป็นพ่อของหลงหลงจำได้อยู่แล้ว
เรียกเรียกอะไรก็เรียกเถอะ
ข้าฟังหลงหลงพูดถึงเรื่องเจ้า ครั้งก่อนเจอกันที่สนามประมูลก็รู้สึกประทับใจ ได้พบกันอีก นึกไม่ถึงว่าเจ้าเป็นลูกของสหายเก่า
อืมสหายเก่า
ท่านรู้จักพ่อข้าเหรอ
ราชธินานามพรหมยุทธ์อายุน้อยที่สุดในดินแดนในวงการวิญญาจารย์
โอ้โห
มีไม่กี่คนที่ไม่เคยได้ยินชื่อเขา
ราชธินานามพรหมยุทธ์
ถังซานไม่อยากจะเชื่อเพราะภาพที่เห็นจะเป็นอย่างนี้ <laughs> อารมณ์ประมาณเนี้ย
พ่อเจ้าหายไปหลายปีไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
เออข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาหายไปตั้งแต่8 ปีก่อน ท่านไทฐานบอกว่าท่านพ่อเป็นคนของสำนักเฮ้าเทียน
ถ้าอย่างนี้ถังซานอายุ14 ปีตอนเนี้ย
บางที อาจอยู่ที่สำนักเฮ้าเทียน
ไม่หรอกเขาไม่ได้อยู่ที่สำนักเข้าเทียน
ไม่
ทำไมครับ
แล้วมันอยู่ไหน
เหตุผลเรื่องนี้ข้าไม่ทราบแน่ชัดไม่อาจพูดได้ มีเพียงพ่อเจ้าเท่านั้นที่มีสิทธิ์บอกทุกอย่าง
อ่า อืม แม่งความลับยังในความลับอีกทีหนึ่งอ่ะ
เสี่ยวซาน ที่ข้ามาในครั้งนี้เดิมทีอยากให้เจ้าเข้าร่วมสำนัก แต่ในเมื่อเป็นลูกชายของสหายเก่าย่อมทำไม่ได้
เอาแต่คงไม่ได้ละ เออ
แต่ว่าอารู้สึกสนใจการทำอาวุธลับของเจ้า ไม่ทราบว่าเจ้าจะยอมขายวิธีการทำอาวุธลับ ให้พวกเราได้หรือไม่
ไม่ ไม่มันความลับเลยนะเว้ย
เรียกราคาได้ตามใจชอบเลย
ไม่ได้หรอกครับ
ถ้าแค่ เออนั่นแหละ
ข้าไม่สามารถขายวิธีการทำอาวุธลับได้
ใช่ถ้าแค่ขายอาวุธจะยังได้
ข้ารับปากหลงๆไว้แล้วว่าจะทำอาวุธลับให้กับสำนักของท่านข้าจะบอกขั้นตอนการหล่อขึ้นรูปแต่ขั้นตอนสุดท้าย จำเป็นต้องให้ข้าเป็นคนทำเอง
เออ
ฮะเพราะอะไรกัน
1. เพราะการศึกษาวิธีการทำอาวุธลับไม่ใช่เรื่องง่ายข้าไม่ต้องการขายอีกอย่างก็คือการสอนช่างฝีมือให้สามารถประกอบอาวุธลับพวกนี้ได้ อย่างน้อยใช้เวลาหลายปี ข้ายังต้องฝึกฝนตัวเองเวลาจึงไม่มีมากมาย
อืม ถ้าให้กูไปแล้วถ้าให้มันไปแล้วแบบแม่งถัง
ที่เจ้าพูดก็มีเหตุผล
ไม่ทราบว่าท่านอานิ่งต้องการอาวุธแบบไหน
ซานแบบ อ่า
อาวุธลับที่อยู่ที่หลงหลงเราเห็นมันแล้วก็เอาตามแบบของหลงหลงนั่นเลย ถ้าต้องการ 500ชุดแต่ละชุด
เอางั้นเลยเหรอ โอ้
ข้าจะให้10,000 เหรียญ
500คูณ10,000
เจ้าว่ายังไง
100,000 1 ล้าน 5 ล้านเออ
ราคาไม่ใช่ปัญหาแต่มีบางเรื่องที่ข้าต้องการอธิบายไว้ก่อน
เท่าไหร่วะได้เท่าไหร่วะ ห้าล้านบาทปะ
ในบรรดาอาวุธลับไม่รวมกรงเล็บเทพเหินเวหาที่มือขวาหลงหลง ข้าสามารถเปลี่ยนเป็นธนูไร้เสียงอีกหนึ่งชุดให้ได้ เพราะกรงเล็บเหินเวหาไม่ใช่อาวุธลับ
อ๋อ
อีกอย่างวัสดุที่ต้องการมีเงื่อนไขสูงไม่ได้ทำง่ายๆ
กรงเล็บเทพเหินเวหาก่อนหน้านี้ไม่เห็นหลงหลงสาธิตให้ดู
อ่าเข้าใจเข้าใจ เออใช่หลงหลงยังไม่ได้ใช้เลยไอ้ที่มันแบบ ยิงได้เงี้ยแบบอย่างเงี้ย
ดูแล้วเด็กคนนี้ไม่ได้มีอาวุธลับเพียงแค่นี้แน่ๆได้ อีกอย่างข้าจะจ่ายเงินอีกก้อนให้เจ้า1 ล้านเหรียญพูดทอง ถือเป็นของตอบแทนที่มอบดอกทิวลิปฉี่หลัวให้หลงหลงอ๋อ
โอ้
ข้าอยากจะถามเจ้าหน่อยดอกไม้เสียนพวกนั้นยังมีอีกไหมถ้ามีแล้วก็ข้ายินดีซื้อในราคาสูง
ไม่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 ให้
ดอกทิวลิปฉี่หลวงเป็นสมุนไพรเทพ
มั้ง
หายากบนโลกมนุษย์หาไม่ได้ง่ายๆ ดอกที่หลงหลงได้ข้ามอบให้กับนางทำไมต้องตอบแทนด้วย
อ่าจริงๆของขวัญนะเนาะ เออได้ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรกลับหรอกแรกๆอะ
แบบร่างการสร้างปลอกแขนธนูหน้าไม้ตบเท้ากับมีดบินก็อยู่ในนั้น ข้าบอกไว้ก่อนว่าข้าจะรับผิดชอบขั้นตอนสุดท้าย อะไรการทำขั้นตอนระหว่างนั้นรบกวนท่านอานิ่งคิดวิธีเอาเองนะครับ
อ่า
ได้ยินหลงหลงบอกว่าในสำนักท่านมีโรงตีเหล็กโดยเฉพาะข้าว่าน่าจะไม่ยาก
ฮะ
เจ้าหนู เจ้านี่ทำธุรกิจเป็นจริงๆ แม้แต่อะไรในการทำก็ยังไม่สน เงิน5 ล้านเหรียญพูดทองจะได้ง่ายเกินไปหรือเปล่า
ท่านอากู
โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่ง โอ้โหแม่งเซอร์ไพรส์ตอนที่ชอบมากที่มันเซอร์ไพรส์แล้วแบบขนลุกจัดเลย นึกภาพดิแบบขอเล่าเหตุการณ์ตั้งที่แบบว่าที่บอกเมื่อกี้ในคลิปอะ ลองนึกภาพดิว่าแม่งเหตุการณ์มันเกิดมาจากจุดเล็กๆไอ้เหี้ยมันบานปลายมาถึงตรงเนี้ย คือจุดมันเริ่มแค่แบบมันเป็นประเด็นที่แบบมันดูไร้สาระมากเลยที่แบบว่า ไอ้นั่นน่ะชอบหลงหลงแล้วอยากจะไม่ใช่หลงหลงดิชอบเสี่ยวอูถ้าอยากจะให้เสี่ยวอูออกมาสนใจตัวเองแต่เสี่ยวอูสนใจถังซานนี่นะไม่สนใจใจมันเลยเงี้ย มันเลยท้าสู้ถังซานแล้วมันแพ้ถังซานมันเลยไปแบบยังไงพ่อเห็นอาการมันนะว่าแบบเฮ้ยอาการมันลูกมันแบบ เจ็บว่ะใครทำร้ายวะเลยมันมาจัดการต่ออ้าวแต่ก็แพ้กลับแล้วปู่มาเห็นปู่ก็น่าจะมาต่ออะไรเงี้ยเหตุการณ์มันเกิดจากแค่นี้จริงๆนะเว้ย แล้วแบบแม่งได้รู้ว่าอ้าวนี่คือหนึ่งในตระกูล หนึ่งในสี่ตระกูลที่ถังซานพ่อถังซานเคยปกครองอะไรเงี้ยเนาะ อยู่ๆก็ได้ลูกน้องมาฟรีๆ200คนอ่ะโอ้โห แม่งซึ่งแบบ ประทับใจตรงนั้นที่แบบแม่งมันเป็นแค่จุดเล็กๆมันทำให้มันใหญ่โตอย่างนี้ได้ยังไงวะ ซึ่งประทับใจมากเลย ซึ่งมันไม่ได้อยู่มาเล่นใหญ่นะเว้ยอยู่มันแค่แบบมันแค่เริ่มจาก เลเวลเล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยชอบตรงที่มันทำอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละ แล้วเราได้เห็นที่แบบพ่อเสี่ยวอู่กับถังซานทำ ข้อตกลงอะไรกันเงี้ยเนาะที่ถังซานจะได้เงิน5 ล้านอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่ปู่ไอ้ปู่ชุดดำบอกอะ ไอ้หนูมึงก็แค่ให้วัตถุดุไอ้ไม่วัตถุดุบ้าเลย มึงก็แค่ให้แบบร่างแล้วมึงคิดว่ามึงจะเอาเงิน5 ล้านไปฟรีเลยเหรออะไรเงี้ยเนาะ มันก็ถูกของปู่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าถังซานมีเหตุผลในการ สวนประเด็นนี้ไปผมได้ก็รอดูแล้วกันแต่ส่วนตัวคิดว่าที่ปู่พูดมันก็ถูกในระดับหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะ โอเคคลิปนี้คงมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย